สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะ เมื่อวานวันก่อนสีสั่งทุเรียนมานะคะ ทุเรียนของพี่ที่อยู่โรงที่ทำงานนี่แหละค่ะ ทีนี้ก็ส่งมาได้วันก่อนนะคะ วันนี้มีกลิ่นแล้วค่ะ ทุกคนหอมแล้ว วันนี้ก็เลยจะมา ทดลองดูนะคะว่าเขาสุกหรือยังนะคะ เดี๋ยวจะมา แตะดูก่อนเขาบอกวิธีแกะมาด้วยนะว่า ก่อนที่จะผ่าก็ให้กรีดเป็นสามเหลี่ยมแล้วก็ให้ลองแตะดูอุ๊ยอันนี้นิ่มแล้วทุกคนเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า จะเป็นยังไง นะคะ เดี๋ยวจะ ผ่าทุเรียนแล้ววันนี้นะคะ จะได้กินทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษแล้วปีนี้ ยังไม่ได้ชิมของศรีสะเกษเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าผ่ามาแล้วจะเป็นยังไงค่ะ จ้าหลังจากเรากรีดออกมาแล้วนะคะ ทุกคนนี่ค่ะผ่าแล้ว กำลังผ่า มือผ่าทุเรียนนะคะ อันนี้ นะคะ เราจะมาดูกันว่า ภูเขาจะสวยงามแค่ไหนนะคะ จะอร่อยไหม มาดูกัน ใช้มือเปล่านะคะ ในการผ่าทุเรียนนี่ค่ะ ไม่ได้ใช้ถุงมือเลยค่ะเนาะมีดก็เป็นมีดทำครัวนี่แหละค่ะ เราไม่ใช่ professional นะคะ ไม่ใช่ร้านค้านะคะ ก็เลยได้ประมาณนี้นี่ค่ะ เวลาผ่าก็นี่แกะออกทีละพูนะคะ แกะออกเป็นพูแบบนี้นะคะ อ๋อ นี่ค่ะ แกะออกแบบนี้ อุ้ยหอมมากทุกคน ทีนี้ก็นี่ค่ะ มาดูกัน สวยไหม สีสวยอยู่นะ มาดูอีกพูค่ะ นี่ค่ะ มาดูนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ นี่เลย พูสวยๆนะคะ ทุกคน ออกจะมีเละนิดนึงนะคะ มันโดนนิ้วนี่ค่ะ แต่ว่าโดยรวมแล้วก็โอเคเลยค่ะ นี่เลยนะคะ ทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษค่ะ นะคะ ลูกนี้รู้สึกว่าจะเกือบเกือบ3 โลมั้งคะเอ้ย3 โลกว่าลูกนี้นะคะ นี่ค่ะ น่ากิน นี่อันนี้สวย นี่อันนี้สวยทุกคน นี่เลยค่ะ อันนี้พูใหญ่มากนะคะ อันนี้ใหญ่ที่สุดเลยแหละ อันนี้นะคะ นี่เลยนะคะ สวยๆค่ะ สวยไหมทุกคน มาดูในจานกันนะคะ ว่าได้เยอะแค่ไหน ได้ประมาณนี้นะคะทุกคน นี่ค่ะ กินพอดีอิ่มหนึ่งคนนี่แหละค่ะ เหลืออีกหนึ่งพูสิ อีกหนึ่งพูเนาะ ยังไม่แกะนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ พอดีบ้านนี้ลูกๆไม่กินทุเรียนเลยนะคะ กินแต่พ่อกับแม่ <coughs> ก็เลยเป็นโอกาสอันดีของพ่อกับแม่เลย กินที่จะได้กินทุเรียนสองคน ส่วนลูกๆไม่กินค่ะ เขาคนหนึ่งกลัวอ้วน คนหนึ่งไม่ชอบกิน นี่สวยมากทุกคน สวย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  สวยสวยเลยจ้า นี่ค่ะ ได้เยอะอยู่นะเนี่ย นี่ โอเคค่ะ นี่เหลืออีกพูนึง เหลืออีกพูนึง หมดหรือยัง หมดแล้วเหรอ <laughs> หมดแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่เป็นทุเรียนหนึ่งลูกนะคะ ที่ซื้อมานะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวมากินทุเรียนกันนะคะ ทุกคนว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะ นี่ค่ะ หวานอร่อยค่ะทุกคน อร่อย อร่อยค่ะ มากินทุเรียนด้วยกันนะคะ